ของการเดินทางกันบ้างค่ะ ตอนนี้หลายคนบ่นว่าน้ำมันแพงแล้วก็ต้องมีการปรับตัวกันนะคะ อย่างที่จังหวัดสตูลเตรียมใช้เรือนำเที่ยวพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดค่าใช้จ่ายหลังจากที่ราคาน้ำมันนั้นแพงขึ้น โดยทำการทดสอบในพื้นที่อำเภอละงูค่ะ แล้วก็มีชาวประมงไปร่วมทดสอบด้วยค่ะ นายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลพร้อมกับนายธีรพงษ์คุ้มเขี้ยมนายอำเภอละงูค่ะ ลงพื้นที่ทดสอบขับและสังเกตการทดลองระบบขับเคลื่อนเรือพลังงานไฟฟ้าเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีชาวประมงในพื้นที่และก็กลุ่มท่องเที่ยวเพื่อชุมชนไปร่วมทดสอบกันด้วยนะคะ ชาวประมงพื้นบ้านบอกแบบนี้นะคะ บอกว่าโอ้โหพอทดลองขับแล้วมันเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลย อย่างแรกก็คือเสียงมันเงียบอะค่ะ
ครับ อืมใช่
มันแบบเหมือนโอ้มันเล่นได้แบบเงียบๆ
จะได้ฟังเสียงคลื่นชัดๆไง
ใช่ แต่เขาบอกว่าอยากให้เพิ่มความแรง เพราะว่าบางครั้งเนี่ยต้องใช้กำลัง แล้วก็อยากให้อายุการใช้งานยาวนานกว่านี้ค่ะ
เครื่อง ไฟฟ้านี่ ใช้เรา ไม่ต้องใช้แรงเยอะถือ แล้วก็มัน ถือนิ่มถือสบายมันไม่กระตุกมันไม่เหมือนเครื่องยนต์เครื่องยนต์นู้นมันหนักกว่าเยอะ
ส่วนทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์สาวิตตันธนุชผู้อำนวยการศูนย์พัฒนายานยนต์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก็บอกนะคะว่าอนาคตก็จะพัฒนาต่อค่ะเพื่อให้ใช้ได้กับเรือประมงพื้นบ้านที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและการพัฒนาแบตเตอรี่ที่มีการใช้เป็นแบตเตอรี่ตัวเดียวกับรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถชาร์จได้แล้วก็ทำให้มีราคาถูกลงค่ะ
อาจจะยังไม่เหมาะสำหรับกรณีของการทำประมง ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าวันนี้จะต้องออกไประยะทางไกลมากน้อยเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่สำคัญนะครับ ซึ่งเราคิดว่าเดี๋ยวต่อไปเราก็จะพัฒนาให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นนะครับ
สำหรับกิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อทำการทดสอบระบบขับเคลื่อนเรือพลังงานไฟฟ้าเพื่ออนาคตนะคะจากพลังงานสะอาดใช้เป็นทางเลือกให้กับการท่องเที่ยวโดยชุมชนค่ะในการใช้พลังงานสะอาดแล้วก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายค่ะ